นะครับผมพามาดูสมาชิกใหม่นะครับผมสมาชิกใหม่นะครับเพิ่งมาถึงนะครับผม สาวเหนือนะครับ สาวเหนืออีกเชือกหนึ่งนะครับ เฮ้ย สวัสดีครับผมสวัสดีทุกท่านนะครับผม วันนี้ก็ได้พามาชมนะครับ
สวัสดีจ้าด้วยสวัสดีจ้า
สมาชิกใหม่นะครับ สมาชิกใหม่ของท่าลาดเรานะครับ เพิ่งมาถึงนะครับ
หน่อยมากินทีละหน่วย
ก็ สวัสดีครับคุณนูครับผม
ครับผมสวัสดีครับ
ครับ น้องช้างมาจากที่ไหนครับเนี่ย
เขาบอกว่ามาจากแม่เสลียงใช่ไหม แม่สาแม่สา
แม่สาปางแม่สา
มาจากแม่สา
แม่สาอำเภอแม่สา จังหวัดเชียงราย อายุกี่ปีครับเนี่ย
มาถึงเมื่อคืน
มาถึงเมื่อคืน
ตีหนึ่งตีหนึ่ง ตีหนึ่งครึ่ง
อายุประมาณกี่ปี
อายุประมาณ30 กว่า
30 กว่าๆนะครับผม พามาดูสมาชิกใหม่นะครับผม
ว่าชื่ออะไรต้องถามพ่อควานเขาเลยไม่รู้ชื่อเหมือนกัน ชื่อยังนี่ชื่อยัง
ชื่อยัง
ชื่ออะไร
ฮะ ทองหุบ
ชื่อในพิมพ์ชื่อในพิมพ์
ชื่อในตัวรูปพรรณจุลพิมพ์ทองหุบชื่อใหม่แล้วบ่ แม่แก้วนะครับแม่แก้ว
กล้วยชาติใช่ไหม ไม่กินกล้วยชาติเนี่ย
เขามาทักมึง เอาเขามาทักมึง
มาทักทายเนี่ยมาทักทายเนี่ย
ยืนอยู่นี่ยืนอยู่นี่ อันนี้ช้างใหม่นะครับผมช้างใหม่นะครับเพิ่งมาถึงเมื่อคืนนะครับ
ฮะคือญาติปะ
กลัวเพื่อนนะครับ นี่นะครับ โอ้ สวยนะครับผมสวย
กินกล้วยซาปะ กินกล้วยซาปะ มาได้มาได้
นี่นะครับผม สวยเลยนะครับ
สวยหุ่นดีหุ่นดี มันมาอยู่ในตัวใหญ่ไหมก็หน่อย บ่มันเข่าหมู่หลายมันก็เลยแนมเบิ่งน้อย
ก็ถือว่าอ้วนนะครับผมถือว่าอ้วนเลยนะครับ
นิสัยดีครับ
นิสัยดีครับขนาดมาถึงวันแรกนะครับ ก็ ถือว่าคนเข้าใกล้ได้ก็ดีนะครับผมนี่ครับผม FC แฟนคลับนั่งรอเต็มเลยครับ อะไรเขาเลย
เบื้องหน้าใช่ไหมครับ
ฮะ อยู่เบื้องหน้าบ่ ก็อาจจะยังไม่ค่อยกินอาหารนะครับ เพราะว่า มาเหนื่อยนะครับ
ป่าติโจหลังชื่อตกใจดี
อ่ะ
เอ้เอ้
ได้
อ้าวไปเล่น
อ๋อ นะครับผมเดินนะครับผม ลองเดินดูนะครับ ก็บอกว่า ขาหลังจะสั้นนิดนึงนะครับ ผมก็เลย นะครับ ผมดูท่าเดินนะครับ เด็กใหม่อาจจะยังไม่รู้ภาษานะครับผมอาจจะยังไม่รู้ภาษานะครับ นะครับผมพามาดูสมาชิกใหม่นะครับผมสมาชิกใหม่นะครับเพิ่งมาถึงนะครับ ผม สาวเหนือนะครับ สาวเหนืออีกเชือกหนึ่งนะครับ
ว่าให้ลูกไปเอายังว่าสั่งไม่ให้ลูกไปเอาก็ไม่ใช่หรอก
เฮ้ย โอ้
มา ไง เก็บไปขึ้นรถ
เล่นดินนะครับ
มา สวัสดีครับฝากช่องพังปูเป้ด้วยนะครับผม
สวัสดีครับ นะครับผม
ครับฝากติดตามให้ด้วยนะครับผม
พังปูเป้นะครับผมแต่ว่าเชือกนี้ไม่ใช่ปูเป้นะครับ
พังปูเป้ ครับ
เชือกนี้เป็นแม่แก้วนะครับแม่แก้วนะครับมาใหม่นะครับ
มาใหม่ครับมาใหม่ครับผม ครับ
ฝากติดตามพังปูเป้นะครับนู่นนะครับ บ้านปูเป้ อยู่ นู่นนะครับ ผมหลังคาแดงๆอยู่ไกลๆนะครับ ผม บ้านปูเป้อยู่ตรงนู้นนะครับ วันนี้เราพามาดูนะครับ ช้างใหม่นะครับ ผมช้างใหม่
น้องเอาสั่งลงน้ำ
ก็บรรยากาศนะครับบรรยากาศบ้านเรานะครับ น้องคงยังไม่ชินนะครับยังไม่ชิน บรรยากาศนะครับ หมุนตามเรานะครับ นิสัยดีนะครับ มาอยู่บ้านทลาดอีกไม่นานนะครับผมก็คงจะเปลี่ยนผิวพรรณนะครับนี่ครับ เหมือนช้างเชือกนี้นะครับผมดูครับ ปล่อยได้สบายเลยนะครับผม ควานไม่รู้อยู่ไหนครับผม ปล่อยให้เดินเล่นนะครับพังบุญเพิ่มนะครับดูครับ นี่นะครับ ปล่อยเดินเล่นสบายเลยนะครับ บุญเพิ่มนี่จะมาทักทายนะครับผม มาทักทายเด็กใหม่นะครับ ต้อนรับน้องใหม่นะครับ ก็สามารถรับชมได้นะครับผมก็จะมีช่องปูเป้นะครับผมจะแนะนำนะครับ น้องพัง ช่องพังปูเป้จะถ่ายให้ชมเรื่อยๆนะครับผมช้างเชือกนี้นะครับ ช้างใหม่นะครับบ้านทลาดของเรานะครับ สวยยาวนะครับผม ถือว่าสวยนะครับถือว่าสวยเลยนะครับ ผิวพรรณก็อาจจะคล้ายๆกันนะครับผมดูครับผม หุ่นล่างจะคล้ายๆกันกับพังบุญเพิ่มเลยนะครับ พังบุญเพิ่มนี้มาอยู่หลายปีแล้วนะครับก็เลยอ้วน ทนสมบูรณ์นะครับ นี่ก็ถือว่า ไม่ผอมนะครับนี่ก็ถือว่าไม่ผอมนะครับผม ถือว่าไม่ผอมก็คง อีกไม่นานนะครับก็จะอ้วนนะครับผมอีกไม่นานคงจะอ้วนขึ้นนะครับ วันนี้ได้มาให้ชมนะครับผม พังแก้วนะครับผมพังแก้วชื่อเก่าชื่อ ดอกหุบนะครับผม ชื่อดอกหุบ ก็เลยชื่อไม่อาจจะไม่ค่อยสวยเท่าไหร่นะครับก็เลยเปลี่ยนชื่อใหม่ครับผม พังดอกแก้วนะครับผม นี่นะครับนิสัยดีจริงนะครับผม นิสัยดีครับผมนิสัยดี ขอฝากท่านทุกคนนะครับผม เป็นกำลังใจให้ช้างเชือกนี้ด้วยนะครับผมเด็กใหม่นะครับ มาสู่ท่าลาดเมื่อคืนนะครับเพิ่งมาถึงตอนตี 1นะครับ ก็อาจจะยังไม่คุ้นเคยนะครับ แล้วก็อาจจะยังไม่ชินกับสถานที่นะครับ เดี๋ยวไว้มีโอกาสจะได้มาถ่ายให้ชมนะครับ การเปลี่ยนแปลงของเขานะครับ ก็ขอบคุณทุกท่านทุกคนนะครับ ที่เข้ามารับชมเข้ามา ติดตามแล้วก็เข้ามากดไลค์ให้กับช่องพังคำหมื่นนะครับ ไว้เจอกันใหม่นะครับผมสำหรับคลิปนี้ก็ขอลาไปก่อนนะครับ สวัสดีครับ